วันนี้มีการประชุมนะครับคณะกรรมการประสานภารกิจ ในด้านยุทธศาสตร์สื่อสารการเมืองของพรรคเพื่อไทยครับ ก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับมาแถลงในวันนี้ หนึ่งประเด็นนะครับแต่เข้าใจว่า น่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน เพราะวันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้วครับวันพรุ่งนี้ คือวันที่สิบหก ซึ่งเป็นวันที่กลุ่มอันธพาลครองเมืองสุเทพเทือกสุบรรณเลขากปปสนั้น ได้ประกาศกร้าวขีดเส้นนะครับให้สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนั้น ดำเนินการเสนอทางออกอย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าไม่เสนอหรือถ้าทำไม่ได้นั้น เขาจะลงมือทำเอง ประเด็นข่าวที่ผมได้รับอนุมัติให้มาแถลงในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะเรียกว่า เป็นบันไดสามขั้น เพื่อการตั้งนายกคนกลาง เปรียบเสมือนการ ได้เช็คเปล่าจากประชาชน ซึ่งสามารถไปขึ้นเงินได้ทุกที่สามารถกรอกจำนวนตัวเลขได้ตามแต่ใจชอบ สภาพการของคนไทยขณะนี้ครับเปรียบไปแล้วเหมือนกับกปปสนั้น ได้จับพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อนร่วมชาติ จับพวกเราทุกคน มัดไว้ในถุงดำครับ แบบเดียวกับที่เคยมัดนายยืมนินล่าไปถ่วงแม่น้ำบางปะกง แบบเดียวกับที่มัด พ่อค้าขับรถส่งน้ำแข็ง ที่หน้าช่องห้า สภาพการที่ถูกมัดมือมัดเท้าปิดปากปิดตา แล้วเอา ยัดใส่ในถุงดำเพราะว่าคนไทยไม่รู้ว่า จากนี้ไป อนาคตการเมืองจะเป็นอย่างไร พวกเราไปไหนก็มักจะถูกถามกันว่าตกลงการเมืองรอบนี้จะไปยังไงต่อจะจบยังไง ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า อยากจะให้ประเด็นที่ทางคณะกรรมการของเราได้นำเรียนนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่ได้รับความสนใจ เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้รับทราบได้นึกภาพออกว่าจากนี้ไปเขาจะทำอย่างไรกับคนไทย ในคณะกรรมการของเราครับ ได้รับทราบข่าว จะเรียกว่าเป็นข่าวลือ แต่บางครั้งข่าวลือก็คือข่าวจริงที่มาก่อนเวลาอันควร จะเรียกว่าข่าวหลุดก็ได้นะครับจาก บุคคลระดับสูง ซึ่งเป็นเครือข่าย ของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลรักษาการชุดปัจจุบัน เขาพูดถึงบันไดสามขั้นครับก็คือขั้นที่หนึ่งครับ จะตั้งนายกคนกลาง ถ้าหากเดินหน้าตั้งได้ตามมาตราเจ็ดก็จะตั้งนายกมาตราเจ็ดครับ แต่ข้อสังเกตของคุณมีชัยฤชุพันธ์ ข้อสังเกตของพลเอกเปรมติณสูลานนท์บอกว่ามาตราเจ็ดไม่น่าจะทำได้ ก๊อกที่หนึ่งก็คือถ้าเสนอนายกมาตราเจ็ดได้เสนอครับ ถ้าเสนอไม่ได้ เขาจะเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาล ก็คือการยุติ การพักการใช้รัฐธรรมนูญ นี่คือบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ บันไดขั้นที่สองครับ เขาจะตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลาง ซึ่ง มีชื่อมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ได้รับการสังเคราะห์ตรวจสอบตรวจทาน จากหลายฝ่าย ก็ตรงกันครับว่าบุคคลที่จะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนกลางนั้น บัดนี้น่าจะแน่ชัดแล้วครับว่า เป็นนายทหารยศพลเอก จะชื่อเล่นหรือชื่อจริง ต้องไปหาเองนะครับแต่ว่ามีปอปลา บางคนปอปลาชื่อเล่นบางคนปอปลาชื่อจริง แต่ว่าอยู่ในข่ายจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลาง เพื่อนำไปสู่ขั้นที่สามครับเหตุที่เขาจะต้องใช้ นายกรัฐมนตรีคนกลางที่เป็นนายทหารก็เพื่อว่า จะล้อมปราบคนเสื้อแดงหรือคนที่เห็นต่างทางการเมือง นี่คือบันไดสามขั้นนะครับขั้นที่หนึ่งครับ ตั้งนายกคนกลางถ้าตามมาตราเจ็ดได้ตั้งตามมาตราเจ็ดถ้าไม่ได้จะเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาล อันที่สองครับนายกรัฐมนตรี คนกลางที่กำลังหากันอยู่นั้น เป็นนายทหารยศพลเอกครับมีอักษรย่อปอปลา จะอยู่ในชื่อจริงชื่อเล่นลองหากันดู ขั้นที่สามครับก็คือการใช้กำลังล้อมปราบประชาชนที่เห็นต่าง ทางการเมือง นี่เขาจึงมั่นใจครับว่า ถ้าได้นายกรัฐมนตรีคนกลางที่เป็นทหารนั้นจะสามารถ มีเส้นสายโยงใยเพื่อการสั่งการไปยังทหารให้นำกำลังออกมาปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมือง นี่คือบันไดสามขั้นนะครับที่จะทำให้เขาได้เช็คเปล่า เช็คเปล่าที่ว่าคืออะไรครับเช็คเปล่าก็คือความพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงกติกาการเลือกตั้ง ซึ่งห่างไกลกับคำว่าปฏิรูปประเทศปฏิรูปการเมือง แท้ที่จริงแล้วข้ออ้างปฏิรูปประเทศปฏิรูปการเมืองนั้นไม่เคยมีอยู่จริงครับ เป็นเพียงความต้องการที่จะได้อำนาจรัฐโดยไม่ต้องลงเลือกตั้ง โดยไม่ต้องชนะการเลือกตั้ง ซึ่ง เราได้รับทราบจากแหล่งข่าวระดับสูงของกลุ่มต่อต้านรัฐ อยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้เห็นกติกาที่เขาจะแก้ไขใหม่ เช่น จะเปลี่ยนสสจากระบบเดิม คือสสเลือกตั้งทั้งหมดห้าร้อยคน เลือกตั้งนี่ก็เป็นบัญชีรายชื่อเป็นแบบเขตนะครับแต่เขาจะเปลี่ยนใหม่ครับเป็นสองระบบก็คือสสจากการเลือกตั้ง และสสจากการสรรหา เลือกตั้งเนี่ยทั่วประเทศสองร้อยห้าสิบคนครับ สรรหาโดยเจ็ดองค์กรเจ็ดคนมาจิ้มเลือกเอานะครับสองร้อยห้าสิบคน ข้อต่อไปครับสสสรรหานั้นมีวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีครับ ส่วนสสเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนเลือกตั้งนั้น จะอยู่ในวาระการดำรงตำแหน่งเพียงสี่ปีครับ และจำกัดให้หนึ่งคนต่อการเป็นสสเลือกตั้งหนึ่งครั้ง สามารถเป็นสสได้เพียงหนึ่งสมัยหรือสมัยเดียวครับ คือสี่ปีเป็นแล้วไม่ให้เป็นอีก มีการกำหนดสิทธิ์ของผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยการดูข้อมูลจำเพาะสองปัจจัย หนึ่ง ข้อมูลด้านการศึกษา นั่นหมายความว่าปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก อาจจะมีคะแนนเสียงหรือมีสิทธิ์มากกว่าคนที่จบป สี่ หรืออ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ การจำกัดสิทธิ์อันต่อไปก็คือดูข้อมูลจำเพาะเรื่องสถานะทางเศรษฐกิจหรือรายได้ ประกอบการพิจารณาให้สิทธิ์ ตัวอย่างต่อไปครับ เปลี่ยนวิธีการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรี แม้ว่าจะเขียนล็อกไว้แล้วนะครับว่าสสสรรหาสองร้อยห้าสิบคนสสเลือกตั้งสองร้อยสิบคน แต่จะใช้นายกรัฐมนตรีตามวิธีการตามกระบวนการสรรหาครับสสไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองครับ เพื่อที่ทำให้ระบบพรรคการเมืองนั้นหมดไป เปลี่ยนคดีทุจริตครับ ให้ไม่มีอายุความ ฟังแค่ชั้นเดียวเชิงเดียวนี่ดีครับ แต่ว่าจะใช้ช่วงเวลาของการเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนั้น แจ้งข้อหาชนิดที่เรียกว่าหว่านแห เอาทุจริตไปแต้มป้ายสีใส่กลุ่มที่อยู่ต่อต้านกับกลุ่มรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วก็กีดกันไม่ให้มีที่ยืนทางการเมืองโดยการใช้ข้อกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนั้นในการทำลายล้าง ประเด็นเหล่านี้ครับ เป็นประเด็นซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ได้ฟังนั้น ต้องเห็นแล้วครับว่าไม่ใช่สิ่งใหม่ เป็นสิ่งที่เขาพูดกันอยู่บนเวทีกปปสครับ มีหลายเรื่องครับซึ่งอาจจะ อยู่ที่ว่าจะเลือกออปชันไหนเช่น กติกาที่บอกว่าสส ต้องไม่สังกัดพรรคการเมือง เราได้รับข้อมูลกระทั่งว่ามีบางกลุ่มเสนอว่าควรจะให้เป็นทางเลือกว่าสสจะสังกัดพรรคการเมืองก็ได้หรือจะไม่สังกัดพรรคการเมืองก็ได้ ดังนั้น ประเด็นที่ผมแถลงมาตั้งแต่ต้นนั้น อย่างที่ผมเรียนครับว่า ถ้า ไม่มีควันเนี่ยมันก็แปลว่าไม่มีไฟถ้าไม่เห็นไฟก็ไม่เห็นควันครับ อยากจะเรียกร้องครับกปปส หรือ กลุ่มเครือข่าย ที่ร่วมกันทำเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย หรือกลุ่มสี่สิบสว หรือกลุ่มที่ขับเคลื่อนผ่านกระบวนการตุลาการภิวัตน์ว่า นายกรัฐมนตรีคนกลาง ที่ท่านเตรียมจะเลือกให้คนไทยนั้น ทำไมท่านไม่กล้าประกาศชื่อครับ ทำไมท่านไม่ต้องการให้คนไทยได้รู้ได้เห็นครับว่าอนาคตจากนี้ไปของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ดังนั้นครับผมขอเรียกร้อง ให้กลุ่มอิทธิพลกลุ่มกวนการเมือง ที่ครองเมืองในขณะนี้ ได้กรุณาครับเปิดชื่อ คนที่จะขันอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลาง ที่จะเรียกว่านายกมาตราเจ็ดหรือถ้าเป็นมาตราเจ็ดไม่ได้ก็จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนั้นชื่ออะไร แล้วขอเรียกร้องนะครับ บุคคลที่อยู่ในข่ายที่ผมเรียนว่าพลเอกปอปลา ถ้าท่าน ปริวิตกว่าจะมีคนเข้าใจว่าเป็นท่านนั้น ให้รีบออกมาแสดงการปฏิเสธ โดยฉับพลันเร่งด่วนนะครับ ก่อนที่คราวเคราะห์จะไปเยือนท่าน ข้อต่อไปที่ผมอยากถามครับก็คือว่า กติกาที่ผมได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ได้เรียนว่าเป็นข่าวที่หลุดมานั้น แท้ที่จริงแล้ว อยู่ในกระบวนการคิดของกปปสหรือไม่ ถ้าไม่มีอยู่จริงไม่เคยเกิดขึ้นจริงไม่เคยคิด จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากครับถ้าจะได้รู้ว่า ถ้าท่านตั้งนายกคนกลางแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านจะเสนอ จะเรียกว่าแก้กติกาเพื่อให้ท่านชนะการเลือกตั้งง่ายขึ้นแก้กติกาเพื่อให้ท่านได้ปล้นอำนาจรัฐมากขึ้นง่ายขึ้น หรือจะเรียกว่าการปฏิรูปก็ตามแต่ ท่านปฏิรูป อะไร ปฏิรูปอย่างไร ปฏิรูปเมื่อไหร่ เพราะว่าวันนี้ สภาพคนไทยเหมือนกับ ถูกมัดอยู่ในถุงดำครับที่ไม่รู้ว่ากปปสจะอุ้มไปวางไว้ที่ไหน ดังนั้น ท่านจะทำสามกระบวนการสามขั้นตอนเพื่อให้ได้เช็คเปล่ามา แต่ขอให้ท่านครับได้สื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าจากนี้ไปประเทศของเราจะเดินไปในทิศทางไหนอย่างไร ดังนั้น หากพี่น้องประชาชนกลุ่มใดฝ่ายใด ที่ไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบกับวิธีการนี้ คือบันไดสามขั้น ที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐได้มาซึ่งเช็คเปล่าที่ไปกรอกตัวเลขอะไรก็ได้ ท่านต้องแสดงพลังครับ หรือประกาศจุดยืน ว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ความจริงก็มีคนอยากเสนอนะครับว่า ถ้ามวลมหาประชาชนมั่นใจว่ามีเยอะจริงเนี่ย ทำประชามติ ดีไหม ว่าระหว่างให้รัฐบาลรักษาการ ของรองนายกผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรักษาการคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะเกิดการเลือกตั้งครั้งใหม่ กับ ให้มีนายกมาตราเจ็ดให้มีรัฐบาล เฉพาะการเกิดขึ้นนั้น ประชาชนเจ้าของประเทศ เห็น หรือชอบหรือเชื่อ ในแนวทางไหนมากกว่ากัน แต่เราเชื่อเลยครับว่า วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เสนอประชามตินั้นเพราะอะไรครับเพราะรู้ว่าไกลเกินไปและเขาคงไม่ไม่รับคำท้าที่จะทำเรื่องนั้น ดังนั้นเมื่อรู้ว่าสิ่งนั้นขอยากจึงเริ่มต้นของ่ายอย่างที่ผมนำเรียนครับ ให้เปิดเผยชื่อนายกคนกลาง แล้วช่วยเปิดเผย สิ่งที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งที่จะเรียกว่าเป็นกติกาการเลือกตั้งใหม่เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐนั้นคืออะไรครับนี่ก็เป็นประเด็นจากคณะกรรมการประสานภารกิจด้านยุทธศาสตร์สื่อสารการเมืองครับครับขอบพระคุณครับ